พึ่งเดี๋ยว โอเค วันนี้ค่ะ Ladda pa tour นะคะ จะพามาเที่ยวสวนสาธารณะของเมืองเฉียนนะคะ ซึ่งชื่อภาษานี้เรียกว่า
Brekkeparken.
ดังๆ ลูก En gang til.
Brekkeparken.
โอเค นี่ค่ะ ภาษานี้มันยาก <laughs> นี่ค่ะ ป้ายชื่อก็ยังไม่มี ไปลูกไป โอเค เราเข้า นี่ค่ะ เข้ามาข้างในแล้วนะคะ พูดง่ายๆ ก็เป็นสวนสาธารณะบ้านเราอะ ที่เหมือนบ้านเราก็เป็นสวนสาธารณะนะคะ มีน้องเอมมี่ น้องลิสา ลิสาหลับอยู่นะคะ ตอนนี้ลิสากำลังหลับอยู่นะคะ โน่นคนเข้ามาแล้ว นี่มีรถเขา Hei hei นี่รถกอล์ฟเข้ามาแล้วค่ะ รถทำความสะอาด เดี๋ยวมาดูนี่ค่ะ นี่ค่ะ ชื่อมันอยู่ตรงนี้เองนะคะ นี่ชื่อ Brekkeparken เอมมี่อ่านอีกทีสิ เอมมี่ again.
Brekkeparken.
Brekkeparken ค่ะ นี่ค่ะ ชื่อของเขาคือตรงนี้ นี่เป็นแผนผัง โอ้ ใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่เนาะ นี่มีอะไรบ้างตรงนั้น อันนั้นเขาโฆษณาอะไรลูกทางนั้น ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่เกี่ยว เล็กกามาเฉยๆ นะ โอ้โห นี่เขามีตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เนี่ย อะไรบ้างเขาโฆษณา เป็นลักษณะว่าเป็น museum museum ก็คือพิพิธภัณฑ์ล่ะค่ะ ที่นี่ก็เรียกพิพิธภัณฑ์แหละ พิพิธภัณฑ์นะคะ ไปเราไปดูกัน โอ้ย วิวสวย ตอนนี้เราจะอยู่ที่เริ่มจากตรงทางเข้าก็คือ 36 นะคะ ก็จะเห็นตึกนี้ค่ะ นี่เห็นไหม ตามเหมือนกับในนั่นเลย โอเค ไปดูเรื่อยๆ เอมมี่เดินไปลูกไป โอ้ วิวสวยด้วยค่ะ โน่นมีรถตัดหญ้าด้วยเห็นไหม อยู่ไกลๆ โอ้ย ที่กว้างว่ะ ต้องเดินไวๆ ลูก เดี๋ยวเขาปิดก่อนไหม <laughs> ที่เยอะ มาสายเลยวันนี้ วิวสวยค่ะที่นี่ เป็นสวนสาธารณะให้ผู้คนในเมืองเฉียนและเมืองใกล้เคียงมานั่งพักผ่อนกันนะคะ สวนสวยค่ะ มีดอกไม้สวย ดอกไม้สวย เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะคะ เอมมี่ถือหน่อย เดี๋ยวยายจะเดินถืออีกนิดนึง เห็นไหมคะเนี่ย ดอกไม้สวยๆ มา เดินมาลูก เดินตามมาเลย ดอกไม้สวยค่ะ มีดอกไม้สวยด้วย แล้วก็มีดอกไม้สวยๆ เยอะเลย เดินมาลูกมา ดอกไม้สวยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกไม้สวย เริ่มจากทางเข้าก็สวยแล้วนะคะ ผู้คนจะนั่งพักผ่อนหย่อนใจกันที่นี่นะคะ Brekkeparken นี่ค่ะ Telemark Museum พูดง่ายๆ เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ แต่เขาชื่อนี้ เห็นไหม นั่งมอง นี่ผู้คนมานั่งพักผ่อนค่ะ นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ พักผ่อนเยอะแยะเลยค่ะ ดอกไม้สวยค่ะ ดอกไม้สวยมาก เห็นไหมคะ ตอนนี้ซัมเมอร์จะดอกไม้สวยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกไม้สวยเลยค่ะ เออ เห็นไหมคะ วันนี้มีน้องเอมมี่ อลิซาเบธ แล้วก็น้องลิสาน้อยมาด้วย เพื่อมาชมสวนสาธารณะนี่ค่ะ ดอกไม้สวยค่ะ มีผู้คนมานั่งพักผ่อนนะคะ ดอกไม้สวยค่ะ นะคะ ไม้สวยมาก ซัมเมอร์นี่เขาจะตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ เป็นลักษณะบ้านเก่าๆ อุ้ยข้างบนอะไรนะลูก อ๋อ เป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟใช่ไหม ร้านกาแฟ แล้วก็เราเข้าไปดูข้างในได้ไหม เขาจะมีอะไรตรงไหนให้ดูพิพิธภัณฑ์ มีคนมาเที่ยวค่ะ คนก็มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกัน ก็อากาศดีวันนี้ค่ะ ประมาณ 21 องศาค่ะ อากาศดี ดอกไม้สวยๆ นู่นสวนสวย ดอกไม้สวยก่อน แล้วก็เข้าไปดูข้างในเนาะ เดี๋ยวดูดอกไม้สวยก่อน นี่ค่ะ ดอกไม้สวยมากเลย ประมาณกี่ปีมาแล้ว เมื่อกี้ลืมอ่านไอเนี้ย เห็นไหมคะ ดอกไม้สวยนี่ โอ้ กุหลาบโรยลาไปแล้วนี่ เรามาช้าไปป่ะ <laughs> กุหลาบโรยไปแล้วลูก เห็นไหม นี่ดอกนี้สวยค่ะ ดอกไม้สวยนะคะ สวยค่ะ ก็มีร้านพักผ่อนหย่อนใจให้ผู้คนได้นั่งรับประทานกาแฟ หลังจากเดินเมื่อยแล้วนะ ทางเข้ามันอยู่ไหนอะตึกเนี้ยลูก นี่เป็นลักษณะบ้านไม้เก่าๆ ประมาณกี่ปีมาแล้วลูกอลิซาเบธ เห็นไหมคะ บนหลังคาจะเป็นปลูกต้นไม้ค่ะ บนหลังคาบ้านก็จะปลูกต้นไม้กันไป ไม่ใช่ปลูกค่ะ เขาขึ้นเองโดยธรรมชาติค่ะ เอออลิซาเบธอยู่นู่นอลิซาเบธถ่ายน้องๆอยู่นะคะ วิวสวยค่ะ สวยนะคะ วิวสวยค่ะ วิวสวยเลยคนมาเที่ยวค่ะ คนมาเที่ยว แล้วก็ ประตูทางเข้าอยู่ไหนเอ่ยนี่เป็นบ้านไม้เก่าๆค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ เปิดไหมลูก โอ้ questo มีอะไรข้างในเอ่ย ประตูไม่เปิดเหรอก็นั่น อ๋อ นี่เป็นตึกนี้อยู่ที่คศ1584นะคะ 1584นี่ค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ บ้านเก่าๆหลังเนี้ย 1584ก็ประมาณกี่ปีแล้วนะ ประมาณ 200 ปีมาแล้วค่ะ โอ้ ก็ดูสภาพบ้านนะคะ เขายังเก็บรักษาไว้ได้
สองชั้น บ้านสองชั้น
ใช่ค่ะ เป็นบ้านสองชั้นเขาบอก แต่ว่าเขาไม่เปิดเหรอลูก เข้าไปดูได้ไหมอะ อ๋อ ไม่เปิดให้ดู แต่เขายังคงสภาพไว้ค่ะ ให้ส่องดู เอาดูซิข้างในมันมีอะไร เอาดู ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกัน มองเห็นอะไรเปล่าเอ่ย ฉันดู มืดไม่เห็นเลยมั้งคะ นี่เขา 200 กว่าปี เขาก็ยังรักษาสภาพไว้ได้ประมาณนี้ค่ะ ก็ยังรักษาสภาพไว้ดีเยี่ยมอยู่เลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะส่องดูข้างในอีกทีว่ามีอะไรนะคะ โอ้ย มองไม่เห็นเลยอะ มีอะไรลูก ไม่น่าจะมีอะไรอะ แต่ว่าเขารักษา คือเขาให้เห็นว่าบ้านหลังนี้ 200 กว่าปีมาแล้วก็ยังสภาพดีเยี่ยมอยู่ รักษาสภาพเดิมไว้อยู่นะคะ
เขาบอกว่าในหนังสือนะ เขามีวาดอะไร kamel อะไร ไอ้ที่มันเหมือนม้าที่มันอยู่ในนั่นนะ
วาด
Kamel อะ
เขมรเหรอ อะไรวะ <laughs> นางก็ไม่รู้
ไอ้ออดออดอะ
ไม่เข้าใจ แปลยาก
มันมี drage kamel กับไอ้ påfugl ที่เขาไถนะ
เออ ที่เขาวาดไว้ใช่ไหม
วาดไว้ ใช่
นี่อีกหลังหนึ่งค่ะ ก็คงจะ พ.ศ. เดียวกันน่ะหลังเนี้ย อุ้ย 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 นี่ นี่ เอ้ย มาแล้ว เขามาหา <laughs> เขาวิ่งมาเฉยเลยค่ะ <laughs> เขาตัดหญ้าค่ะ เก่งมาก เห็นไหมคะ นี่ นี่เขาตัดของเขาเอง ดูค่ะ ตัวเนี้ยคนไม่ต้องตัดค่ะ เพราะว่าสนามกว้าง เขาก็จะไปของเขาเอง แล้วก็เวลาเขาจะชนเขาก็ถอยได้นะคะ เขาถอยของเขาได้เองโดยไม่มีใครบอกเขาเลยอะ เก่งค่ะ เดี๋ยวนี้เก่ง เก่ง เก่ง เนี่ยบ้านหลังนี้ก็อีกหลังหนึ่งค่ะ พ.ศ. เดียวกันค่ะ 200 กว่าปีมาแล้ว เขาก็ไม่ให้เข้า เขารักษาไว้ให้คนดูว่าได้มาชมได้มาดูนะ ข้างในมีอะไรตรงโน้นเอ่ย เอาไป เราไปดูข้างในกันมีอะไร ข้างล่างเราก็ไม่ได้ลงไปเนาะ เอาแค่นี้ไปก่อนนะ ไปดูข้างในก่อนค่ะว่าตรงนี้เขาสร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ ตัวนี้ สร้างขึ้นมาใหม่เลย ธงนอร์เวย์อยู่ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหม เขาถอยเองค่ะ พอเขาจะสุดขอบถนนเขาก็ไปของเขาเองแล้ว เขาถอยของเขาเองเลย เก่งค่ะคนนี้ เห็นไหม ดูเขานะคะ เขาจะชนเขาก็ถอยของเขาเองค่ะ เดี๋ยวนะคะ เห็นไหมคะ พอเขารู้ว่าจะชนเขาก็เลี้ยวของเขาเอง สุดยอดเลย เก่งๆ ค่ะ เออ เป็นร้านกาแฟค่ะ ตรงนี้ร้านกาแฟนี่คนนั่งดื่ม คนมาเที่ยวเยอะค่ะ เพราะว่าอากาศวันนี้ดีค่ะ คนก็จะออกนอกบ้านมาเที่ยวกัน เป็นสวนสาธารณะนั่งเล่นให้ผู้คนนั่งชมวิว นั่งดื่มกาแฟ มีตัวน้อยด้วยค่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ ตัวน้อยน่ารัก ไฮ ฮัลโหล น่ารักจังเลยตัวน้อยๆ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะคะ ตึกนี้เขารู้สึกจะสร้างขึ้นใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในของตึกนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่เป็นร้านขายของฝากค่ะ ลักษณะนี้ขายของฝากเหมือนกันเลย มีของฝากของ gift shop ฝากนะคะ นี่ของ gift shop Telemark Museum ค่ะ ก็คือใครมาเยี่ยมมาชมก็ เขาก็จะมีขายค่ะ ขาย นี่ 60 โครน นี่ 169 โครนนะคะ นี่เป็นกระเป๋าค่ะ กระเป๋าเนี่ย กระเป๋าทำเองสวยๆค่ะ กระเป๋าอยู่ที่ 599 โครนค่ะ กระเป๋าอยู่ที่ 600 อะค่ะ มีคนมาเที่ยว ขาย นี่ค่ะ ของฝากก็จะเป็นถ้วยกาแฟ นี่ calendar ปฏิทินค่ะ ปฏิทิน ปฏิทิน นี่เห็นไหม มีของฝากกระจุกกระจิก เบเกอรี่เอย นี่ของฝากหนังสือนะคะ นี่สำหรับจ่ายตังค์อยู่ตรงนี้ ไอเอมมี่เอาอะไรลูก Hei hei เอมมี่เอาอะไรเลือก ไอศกรีมกัน เออ เออ เอาเลย เอาเลย เดี๋ยวน้าถ่าย หนูเอาก่อน เดี๋ยวน้าจ่ายให้ น้ามีตังค์อยู่ นี่ค่ะคนขาย
เอสเปรสโซ่
นี่เอสเปรสโซ่อันน้อยค่ะ น่ารัก ดูสิเนี่ย หอมดี ก็บอกหอม อลิซาเบธดื่มกาแฟ เอมมี่อะไร ดูดอะไร จุ๊บจุ๊บ เอมมี่ได้ <laughs> โอ้ย เอมมี่ได้น้ำแฟนต้า โอเคค่ะ นี่เป็นเขาทำขึ้นมาใหม่มั้งตรงนี้ใช่ไหม แต่ก่อนน้าไม่เห็นนี่
แต่ก่อนไม่มี
ไม่มี นี่ค่ะ เขาทำขึ้นมาใหม่ เออ นี่เป็นร้านกาแฟเล็กๆ มีขนม นี่ไง ไอ้นี่ขนมปังไม่เอาละ เอานี่ไปกินกับกาแฟสิลูกไป เอาไปหนึ่งชิ้นไหม ไม่เอาอีก นี่คนเสิร์ฟค่ะคนนี้ Hallo, hallo. Hvor lenge åpen ตรงนี้
5.
5 år อ๋อ เขาบอกว่าเปิดมาใหม่ 5 ปี จ้ะ Bygget
Nei, nei, bygget har vært åpent i 2 år.
อ๋อ 2 år.
Det her.
จ้ะ
Det nye.
นี่นะ อ๋อ นี่นะ ทำ new โอเค เขาบอกว่าอันนี้ทำมาใหม่ 5 år คือ 5 ปีค่ะ เปิดขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นร้านของฝาก แล้วก็ ไอ้ Bryggen เขาสร้างมานานแล้วนะคะ
Ja, er det begynt?
ฝากไอ้นี่ตะกร้าซื้อของ นี่มีนี่ด้วยค่ะ รถไฟค่ะ รถไฟ เราจะดูว่ารถไฟคันเท่าไหร่นะคะ ขอชมหน่อยนะคะ ดูราคารถไฟหน่อย แฮนด์เมดค่ะ แฮนด์เมด เขาไม่ได้บอกราคา บอกไหมคะ เดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่นะคะ Hva koster med den? Hallo, hva koster den? Ja. ถามราคาเขาก่อน
Det er 329.
อ๋อ Jeg ikke se เมื่อกี้ อ๋อ โอเค Takk, takk. อันนี้ 329 ค่ะ 329 โครน เป็นโมเดลซึ่งสร้างขึ้นจากมือนะคะ เขาบอกว่าสร้างขึ้นจากมือ แฮนด์เมด นี่ค่ะ แฮนด์เมด นี่ราคาอยู่นี่เอง 329 โครนนะคะ ก็สวยอยู่ แต่ว่าเขาทำจากมือก็เลยแพงนิดนึงเขาบอก นี่ค่ะ นี่เด็กๆก็มาเลือกดู ค้อนเคาะ เป็นถ้วยของ อันนี้ก็เป็นร่ม ร่มก็มีนะคะ ร่มแล้วก็นี่ของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารัก ใส่มา นี่เป็น นี่เท่าไหร่คะเนี่ย ที่เรามีอยู่ แต่ว่ามันชัดกว่า มีหน้ามีหลัง คือแว่น นี่ก็เป็น ใส่ของกระจุกกระจิกค่ะ แบ็คแคท มีหมวกด้วย หมวกด้วย หมวกปารีส หมวกมาจากปารีสค่ะ ไปฝาก เท่าไหร่ Hva koster เอมี่ Hva koster ปารีสเนี่ย ซื้อหมวกหน่อย ไปซื้อหมวกสักอันหนึ่ง หมวกมาจากปารีสแต่ซื้อที่นอร์เวย์
สวยดี
เห็นไหม เอาไป เพราะเราต้องใส่หมวกไว้ พี่ถามดิ ไปเท่าไหร่ไม่รู้ ยังไม่มี มันไม่มีราคาบอก ก็เจ็บ เอามาถามสิ ฮัลโหล ฮัลโหล Hva koster?
Nei, det her er gjenglemt.
ฮะ
อ๋อ เขาลืมเอาไว้
อ๋อเหรอ <laughs> นึกว่าเสร็จ <laughs> เขาลืมค่ะ เขาไม่ขายค่ะ <laughs> นึกว่า โอเค นี่ค่ะ ต้นไม้นี่สวยมากอะสามต้นเนี้ยดูสิคะฝนก็ตกค่ะ ฝนลงแล้วแต่เจอต้นไม้สวยก็เลยต้องถ่ายไว้หน่อย แล้วก็นี่ก็มีเป็ดเล่นน้ำค่ะ เป็ดเล่นน้ำนะคะ มีเป็ดเอ้ยไม่ใช่เป็ดสิใช่ไหมเป็ดนั่นแหละเออใช่ เป็ดเนาะฝนตกหาที่หลบฝนนั่นนกศาลาศาลาศาลานี่ไงเออศาลานี่ไป เปิดเปล่า พาลูกหลบฝนเดี๋ยวเปียกแล้วเข้านี่กำลังจะถ่ายดีๆเลยค่ะ ฝนมาอีกแล้วค่ะ ตรงนี้ก็สวยค่ะ เอมมี่เอาโหนโหนนี่ก่อนโหนตรงนี้นะให้เซเซไอ้นั่นนะนี่ตรงนี้ก็สวยค่ะ เซนั้นนี่สวยค่ะเห็นไหมวิวสวยดอกไม้สวย ดอกไม้สวยดอกไม้สวยโอ้เข้าไปในร่มลูกไปเห็นดอกไม้สวยไหมคะกลางสายฝนค่ะกลางสายฝนนะคะ แดดหุบแล้วเพราะฝนมา น้องเอมมี่น้องอลิสาไปหลบฝนข้างในค่ะ หลบฝนค่ะ หลบฝนก่อนลิสาน้อยฮัลโหลลูกฮัลโหลจ๊ะเอ ตื่นมาชมหน่อยสิฝนเขาตกไหมเนี่ย เอ้าหลับต่อ <laughs> หลับต่อแล้วเหรอลูกฝนตกหนาวเหรอลูกเหรอหนาวเนาะหลบฝนก่อนหลบฝนก่อน นี่คนก็หลบฝนกัน ดอกไม้สวยๆค่ะเห็นไหมคะดอกไม้อยู่ตรงนี้สวยๆ ดอกไม้สวยๆค่ะกำลังจะเดินให้ดูดีๆ ฝนมาค่ะ ก็ต้องหลบมาก่อน เห็นไหมคนวิ่งหนีฝน <laughs> คนวิ่งหนีฝนกันหมดเลย ตกเฉยเลยร่มเราก็ไม่ได้เอามาสักอันกัน เด็กๆก็ต้องหลบฝนกันค่ะ หลบฝนกันก่อนนะคะดอกไม้สวย พูดง่ายๆ ตรงนี้ก็เป็นสวนสาธารณะสำหรับคนเมือง Skien หรือว่าผู้คนที่มาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็มีบ้านเก่าๆให้ชมนะคะเอมมี่ไปไปเราต้องไปแล้วมีคนสวยค่ะ คนนี้สวยเลยเมืองนี้สวย คนนี้สวยเซ็กซี่ด้วย สาวคนนี้
I'm just kidding. I'm not trying to be the person.
ก็หาฝากคนอื่นเถอะ นี่ค่ะ ต้นไม้สวยค่ะ แดดเริ่มมาแล้วค่ะ ฝนหยุดเราก็จะต้องกลับซะแล้ว เออเออดีกว่าตอนเมื่อกี้ ดอกไม้สวยขึ้นแล้วลิสาดอกไม้สวยไหมคะ <laughs> เอ้ยไปแล้วไปแล้วเห็นไหมดอกไม้สวยฝนก็หยุดแล้ว
โอ้มันโอ้ดอกไม้สวยดีตรงนี้
เออ เดี๋ยวทุกคนวันนี้แดดออกแล้วนะคะ เราก็จะกลับกันแล้วแหละ เพราะว่าเมื่อกี้หลบฝนไปสองทีแล้วค่ะ นี่ค่ะ พอแดดมาดอกไม้ก็สวยเลยค่ะ เห็นปะ ดอกไม้สวยงามนะคะ สวนใหญ่โตตรงนี้ ไม้ก็สวย นู่น เจ้าหน้าที่เขาดูแลก็จะขับรถนี้ คอยดูแลไปเรื่อย ดูแลรักษาความปลอดภัย ดูแลความเรียบร้อยของที่นี่นะคะ สวยค่ะ ดอกไม้สวยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับสวนสาธารณะเมือง Skien นะคะ วันนี้ค่ะ Ladda pa tour ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ